สูตรหมักหมูนุ่มนะคะ โซดา เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว อันนี้ใส่นิดนึง ตามด้วยซอสหอย ก็พริกไทย คลุกให้เข้ากันนะคะ ก็เอาถุงที่เราคลุกเมื่อกี้ ปิดไว้แบบนี้ แล้วก็นำมาแช่ตู้เย็น แช่ไว้ช่องแข็งช่องล่างเนี้ยนะคะ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นหมูหมักแล้ว ก่อนจะนำมาทอดหรือว่าทำเป็นหมูทำก๋วยเตี๋ยว ก็ลองใช้ดูนะคะ 3 อย่างนี้